ก่อนจะรับชม อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ติดตามเพจและ Channel จะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆนะคะ และถ้าใครชอบใครถูกใจคลิป อยากจะสนับสนุนเบิ้มเพิ่มเติม สามารถสนับสนุนได้โดยการสมัครสมาชิกช่อง หรือ donate เพื่อเป็นค่าอาหารน้องวินเทอร์ และเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของเบิ้มด้วยค่ะ อยากจะเติมเกมมือถือที่ทั้งถูกและปลอดภัยกันไหมคะ วันนี้นุงเบิ้มมีร้านรับเติมเกมมานำเสนอ เรือจีโร่โมบายเกมท็อปอัพ รับเติมเกมมือถือราคาถูก สะดวก รวดเร็วทันใจ ปลอดภัย 100% No Refund แน่นอนค่ะ ไม่ว่าคุณจะหนีไปเล่นเกมไหนเรือจีโร่จะตามไปเติมให้ทุกเกม อย่าลืมบอกว่ามาจากเพจนุงเบิ้มเกมเหม่อนะคะ จะได้รับส่วนลดพิเศษเพิ่มเติมกันทุกคนเลย สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนุงเบิ้มเกมเมอร์นะคะ อยู่กันในเกม RagnarokXNextgeneration เช่นเคยค่ะ ใกล้ถึงวันครบรอบ 3 ปีเต็มทีแล้วนะคะสำหรับ ROX ของเราคลิปนี้นะคะ เบิ้มก็เลยจะมาสรุปตารางกิจกรรมของเดือนมิถุนายนกันแบบละเอียดเลยค่ะ โดยสรุปข้อมูลกิจกรรมจากทั้งโพสต์แฟนเพจ Facebook นะคะ แล้วก็เว็บไซต์หลักของ ROX ค่ะ Eat Drink and Rocks เริ่มแรกนะคะ ตอนนี้หน้าเว็บไซต์นะคะ จะมีส่วนของการลงทะเบียนงานฉลองครบรอบ 3 ปีค่ะ ซึ่งมีการเช็คอินที่จำเป็นจะต้องเข้ามาล็อกอินเช็คอินทุกวันด้วยนะคะ เมื่อเช็คอินครบ 3 วันก็จะได้รับของรางวัลเป็นแพ็คเลือก headgear 1 ชิ้นค่ะ ส่วนการลงทะเบียนเมื่อลงทะเบียนเสร็จสิ้นนะคะ จะมีโค้ดให้เรานำไปใส่ในช่องรับแพ็คภายในเกมได้เลยเนาะ จะได้เป็นของรางวัลดังนี้ค่ะ และยังสามารถกดแชร์หลังจากล็อกอินครั้งแรกนะคะ ในหน้าเว็บไซต์เนาะเพื่อรับโค้ดของรางวัลเพิ่มเติมได้อีกค่ะ ส่วนอีเวนต์การลงทะเบียนล่วงหน้าเซิร์ฟใหม่เนี่ยคาดว่านะคะจะเปิดในวันที่ 6 มิถุนายนเนาะส่วนหน้าแฟนเพจนะคะ ในโพสต์ตารางการเฉลิมฉลองเนี่ยก็มีกิจกรรมให้เราเข้าร่วมได้ง่ายๆเลย แต่ว่าของรางวัลเนี่ยไม่ธรรมดาเลยนะคะ มีทั้งรางวัล refine อุปกรณ์ถึงบวก 13 เลยเนาะแล้วก็รางวัลเลือกการ์ดทองใดๆก็ได้ รางวัล ROX Cherry Keyboard แล้วก็อื่นๆนะคะ อย่าลืมไปร่วมสนุกกันนะคะ โดยสามารถดูกติกาได้ง่ายๆที่โพสต์กิจกรรมเลยค่ะ มากันค่ะ เบิ้มขออนุญาตเริ่มในส่วนของอัปเดตในวันที่ 12 เลยนะคะ ตัวแรกก็คือ Dungeon Season ค่ะ Dungeon Season นะคะ เป็นโหมดระบบ PVE ใหม่ค่ะ จะคล้ายกับการลงร้อยชั้นเลย โดยการเข้าร่วมนะคะ จะจำกัดจำนวนอยู่ที่ปาร์ตี้ 5 คนค่ะ ใน Dungeon นะคะ จะแบ่งความยากเป็น 10 ระดับด้วยกันแต่ละระดับนะคะ มี 3 ชั้นเนาะ ในชั้นนะคะ ก็จะมีทั้ง monster แล้วก็บอสค่ะ ซึ่งก็จะให้คะแนนตามผลรวมจำนวนชั้นทั้งหมดที่เคลียร์ได้ในแต่ละรอบนะคะ แล้วก็แจกรางวัลให้ตามคะแนนเลยค่ะ โดยรางวัลนะคะจะมี drop item เทพตัวจริงด้วย ส่วนรางวัลชาร์ตอันดับนะคะ จะมีเทพตัวจริงสีทอง ฉายาพิเศษ และ stamina ให้ค่ะ ถัดมานะคะ ระบบเทพตัวจริงค่ะ ระบบเทพตัวจริงหลายๆคนอาจจะค่อนข้างงงว่ามันคืออะไรนะคะ เบิ้มขออนุญาตนิยามว่ามันเป็นระบบ rune ก็แล้วกันค่ะ อันนี้ทุกคนน่าจะเข้าใจได้เลยเนาะซึ่งเทพตัวจริงนะคะ จะมีการแบ่งคุณภาพด้วย เบิ้มคิดว่าจะเหมือนกับไอเทมข้างนอกนะคะ ที่มีไอเทมทอง ไอเทมม่วง ไอเทมฟ้าอะไรแบบนี้นะคะ ในเทพตัวจริงนะคะ จะประกอบไปด้วยรายการ status ตัวเลขและแสงรัศมีค่ะ สามารถอัปเกรดเพิ่มความเก่งของ status ได้ ซึ่งตามที่เราอ่านมาจาก spoil ของคุณอาบินใน Discord University เนี่ย เทพตัวจริงหรือว่า rune นะคะ จะมี status หลัก status รองนะคะ สามารถอัปเกรดได้ สามารถสุ่มหา status รองใหม่ได้ ผ่านการปลด Awake อัปเกรดตามขั้นต่างๆ ค่ะ เบิ้มมองว่าภาพของระบบเทพตัวจริงหรือว่า rune ตามที่เบิ้มเข้าใจเนี่ย จะคล้ายๆเนาะกับบันทึกการต่อสู้รีมิกซ์กับระบบไอเทมปกติของเราเลยค่ะ โดยเรานะคะสามารถรับไอเทมเทพตัวจริงได้ฟรีหลากหลายวิธีเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรางวัลเลเวลซีซั่นการแลกที่ NPC หรือว่า dungeon ไต่หอซีซั่นค่ะ และถัดมารีเซ็ตโบนัสเติมเงินครั้งแรกค่ะ ใครที่เติมเงินเป็นประจำทุกเดือนอยู่แล้วนะคะ ก็สามารถรอเติมเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ในวันที่ 12 ค่ะ โบนัสตรงนี้ในเกมนะคะ จะทำการรีเซ็ตให้ทั้งหมดเลยค่ะ และภายในวันที่ 12 ก็จะมีการเปิดอีเวนต์ reward จำกัดเวลาด้วยนะคะ ที่มีทั้ง return ร้อนแรง ซึ่งผู้เล่นที่มีเงื่อนไข return เนี่ย ก็จะเป็น return ร้อนแรงโดยอัตโนมัติเลยค่ะ เงื่อนไขการเข้าร่วมร้อนแรงนะคะ คือต้องอยู่ในเซิร์ฟเวอร์ที่มีเลเวลโลกมากกว่าเลเวล 100 ค่ะ โดยเป็นตัวละครที่ออฟไลน์ตามเงื่อนไข return ปกตินะคะ หรือว่าเป็นตัวละครที่เลเวลต่ำกว่าเลเวลโลก 30 เลเวลขึ้นไปค่ะ ถัดมานะคะเป็น return รับโบนัส diamond ผู้เล่นเก่าที่กลับมาเล่นที่เซิร์ฟเวอร์ใหม่โดยใช้เมลเดิมเนี่ย ก็จะได้รับโบนัส diamond ที่ ID เก่าเคยเติมไปนะคะ แล้วก็ยังมีโปรโมชั่นการเติมเงินให้ดังนี้ด้วย ถัดมาเป็นกิจกรรมเฉลิมฉลองครบรอบ 3 ปีในตัวเกมนะคะ มีรางวัล login มี mission รายวัน แถมยังมีโอกาสลุ้นรับ diamond เป็นล้านเลยนะคะ หน้าเว็บไซต์เนี่ยจะเห็นการ spoil ชุดเล็กๆ ของตัวกิจกรรมเฉลิมฉลองครบรอบ 3 ปีเนี่ยเนาะ มีข้อความบอกด้วยนะคะว่าชุดเนี่ยมีเอฟเฟกต์ตู้โชว์ด้วยเนาะ ซึ่งเบิ้มคาดว่านะคะ กิจกรรมน่าจะเป็นรูปแบบคล้ายๆ กับงานเฉลิมฉลองครั้งก่อนค่ะ ต้องมาดูกันอีกทีนะคะว่ากิจกรรมจะมาในรูปแบบใดนะ แต่ว่าเบิ้มเชื่อค่ะว่าการเข้าร่วมเนี่ยน่าจะเข้าร่วมสนุกได้ทุกๆคนโดยที่ไม่มีข้อจำกัดในเรื่องของการเติมเงินอะไรอย่างเงี้ยมากมายแน่นอนนะคะ สุดท้ายค่ะเซิร์ฟเวอร์ใหม่โซน Hyper Return นะคะ ชื่อเซิร์ฟเวอร์ Third Anniversary ค่ะ และก็มีการรวมเซิร์ฟด้วยนะคะในวันที่ 12 เนี่ย แต่ว่าเบิ้มยังไม่เห็นนะคะว่าเป็นการรวมของเซิร์ฟเวอร์ใดบ้างนะคะ และขออนุญาตมาต่อกันในส่วนของวันที่ 18 ค่ะ collab ใหม่นะคะฤทธิ์หมัดดาวเหนือค่ะ ซึ่งตัว collab นะคะ ก็จะมีกิจย่อยหลายตัวมากเลย ส่วนแรกนะคะจะเป็นกิจการเช็คอินหน้าน้ำพุนะคะที่พอนเทล่าเนาะและถัดมานะคะเป็นการประกอบภาพเคลียร์ quest นะคะปลดล็อกให้ครบ 4 หน้า และรับสัตว์ขี่ม้าของราโอค่ะ ที่เป็นถึงสัตว์ขี่ speed 7 ตัวแรกของ ROX Server C เลยเนาะค่ะ ตรงนี้นะคะยังไม่มีการแจ้งรายละเอียดมาว่าสามารถขี่ต่อสู้ได้หรือเปล่านะ ต้องมาลุ้นกันค่ะ และถัดมานะคะของตัวกิจกรรม collab เนี่ยเป็น dungeon event เนาะที่มีผู้เล่นนะคะ รอบละ 30 คนค่ะ ให้เข้าไปเล่นสนุกใน dungeon โดยล่าบอสฆ่ามอนทำแต้มนะคะ ซึ่งสามารถใช้ในการปลดล็อกรางวัลขั้นต่างๆ ได้ด้วยนะคะ ถ้าให้นึกภาพเนี่ยน่าจะคล้ายกับอีเวนต์อุลตร้าแมนหรือว่าไททันค่ะ ให้เข้าเป็นนัวๆกัน 30 กว่าคนเนาะตัวอีเวนต์ย่อยนะคะ ยังมี dungeon ราโอให้ตั้งปาร์ตี้ไปถล่มกันกับเพื่อนๆทำ damage ใส่บอสภายในเวลาที่กำหนดเพื่อไต่อันดับด้วยนะคะ ตรงนี้ใครอันดับ rank ดีก็น่าจะมีของรางวัลให้ด้วยค่ะ และ collab ครั้งนี้นะคะ มีบอส MVP ยูดามาให้เราได้ตามล่ากันด้วยค่ะ เบิ้มคาดเดาว่าจะเหมือนกับของกิจที่ผ่านมาตัวหนึ่งเนาะที่จะมีบอส MVP ตัวเดียวนะคะ ไม่มีมินินะคะ เมื่อไปตีก็จะได้เหรียญกิจกรรมจากโควต้าการเข้าร่วมนะคะ แล้วก็มีโอกาส drop การ์ดจากของกิจกรรมกันด้วยค่ะใน collab ครั้งนี้นะคะ จะมี collab pass มาให้ทำอีกด้วยเนาะส่วนตัวแฟชั่นนะคะ ก็ค่อนข้างจัดเต็มเลยของ collab เนี่ยมีทั้ง costume ชุดแล้วก็หัวค่ะ มีใบหน้าพิเศษแล้วก็อื่นๆอีก เท่าที่ดูเนี่ย costume นะคะ ค่อนข้างคลาสสิกตามแบบฉบับของฤทธิ์หมัดดาวเหนือเลยค่ะ ส่วนการ์ดใน collab ครั้งนี้นะคะ มีด้วยกันถึง 16 ใบเลยค่ะ แบ่งเป็นการ์ดทอง 8 ใบและการ์ดฟ้า 8 ใบค่ะ แต่ว่ายังหา spoil status ไม่ได้นะคะ เดี๋ยวถ้าหาได้เนี่ยจะรีบมาแจ้งทุกคนเลยค่ะ โดยรวมแล้วนะคะ collab ฤทธิ์หมัดดาวเหนือครั้งนี้เนี่ยเป็น collab ที่ใหญ่มากๆเลยทีเดียวค่ะ เพราะว่ามีส่วนของกิจกรรมที่ collab เคยมีมาเนี่ยครบถ้วนเลยนะคะ และในส่วนถัดมาของวันที่ 18 เนี่ยนะคะ ก็จะมีการเปิดตัว ROX Fair Play Championship ศึกมหาชนยุติธรรมเป็นครั้งแรกค่ะ บอกเลยว่าว้าวซ่ามาก เพราะว่าที่ผ่านมานะคะ เราจะเห็นการเรียกร้องความเท่าเทียมจากผู้เล่นทั่วไปเยอะมากๆในการแข่งขันต่างๆนะคะศึกมหาชนยุติธรรมจะใช้การแข่งขันแบบยุติธรรมตลอดการแข่งขันเลยค่ะ ของจะเท่ากันเลยนะคะ ของรางวัลก็จะมีทั้ง costume ต่างๆ แล้วก็มีคูปอง refine เป็นของรางวัลให้อีกด้วยนะคะ มีอีเวนต์การทายผลการแข่งขันมาให้เราได้ลุ้นได้สนุกกัน เมื่อมองว่าภาพนะคะจะเป็นเหมือน WOC ที่ของเท่ากันนะคะ ทุกคนสามารถจับต้องได้โดยใช้ฝีมือเพื่อการแข่งขันล้วนๆค่ะ สนุกแน่นอน เราอาจจะได้เห็นผู้เล่นฝีมือดีเทคนิคดีแบบที่ไม่เคยเห็นกันมาก่อนก็ได้นะคะ ซึ่งในการแข่งขัน Roxic ของเท่ากันครั้งที่ผ่านมานะคะ ก็ยังมีการใช้ของจริงในรอบคัดเลือกเนาะแล้วก็เพิ่งมาใช้ของเท่ากันในรอบแข่งนะคะ แต่ว่างานนี้บอกเลยค่ะว่าเท่ากันตั้งแต่ต้นยันจบเลยนะคะ มีเฮมีลุ้นกันตลอดช่วงการแข่งขันแน่นอนค่ะ ขออนุญาตมาต่อกันในส่วนของวันที่ 22 นะคะ ตัวแรกเป็นกิจกรรมโชว์ไอดอลดาวรุ่ง คิดว่าน่าจะเป็นตัวกิจซุปตานะคะ ถัดมามีการเปิดตัวเซิร์ฟเวอร์ใหม่โซน Hyper Return เซิร์ฟเวอร์ The Demon Carnival ด้วยค่ะ และยังมีอีเวนต์ตั๋วโชคดี Refine ด้วยนะคะ ต่อมาก็คือ Big Event Event Offline Carnival On Site ค่ะ ในงานนะคะจะมีทั้งหมด 3 ส่วนด้วยกันนะคะ ส่วนที่ 1 ก็คือ Carnival ROX ค่ะ เป็นบูธ Carnival ของ ROX นะคะ โดยมีของรางวัลแล้วก็ของที่ระลึกเนี่ยมากมายเลย ในงานนะคะจะมีการทดลองศึกมหาชนยุติธรรมให้ด้วยนะคะ มีการจับอั่งเปาที่มูลค่ารวมของอั่งเปาที่นำมาแจกเนี่ยสูงถึง 100 ล้านคริสตัลเลยค่ะ และที่พลาดไม่ได้ก็จะเป็นการจับรางวัลราชารีไฟนะคะ บอกเลยว่าไปในงานคุ้มแน่นอนค่ะ ได้อะไรติดไม้ติดมือกลับบ้านแน่ๆ สามารถดูพรีวิวของรางวัลได้ตามนี้เลยนะคะ แอบกรี๊ดคีย์บอร์ดเชอรี่มากอยากได้มากๆเลยค่ะ งานนะคะจะจัดในวันที่ 22 มิถุนายน 2024 นี้เนาะ เวลา 11 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นค่ะ สถานที่จัดงานในไทยก็คือกรุงเทพนะคะ สยามสเคป 1F ค่ะ และส่วนที่ 2 นะคะก็คืองานประมูลค่ะ งานนี้จัดมาสำหรับผู้เล่นที่เป็นนักสะสมตัวยงเลยค่ะ ภายในงานนะคะจะมีการประมูลการ์ดทองคำแท้นะคะ ซึ่งจะได้รับทั้งการ์ดทองคำแท้และการ์ดในเกมค่ะ และแถมยังมีสิทธิพิเศษเฉพาะของรายการประมูลนั้นๆด้วย การ์ดที่นำมาประมูลนะคะ จะเป็นการ์ดจาก patch 140 ค่ะ ซึ่งสิทธิพิเศษจะหนักจะเต็มมากๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการเพิ่มเลเวล Enchant of แมวเมืองใดก็ได้นะคะ ขึ้นถึงเลเวล 15 1 รายการค่ะ และการเพิ่มเลเวล Refine อุปกรณ์เป็นบวก 14 และบวก 15 แถมยังมีการเลือก costume ที่เคยออนไลน์ทั้งหมดตั้งแต่เกมเปิดมาด้วยนะคะ แต่ที่เด็ดที่สุดเห็นจะเป็นรายการที่ 5 ค่ะ เป็นรายการประมูลการ์ดทองคำแท้มินิ Face Warm Queen Card Knight ค่ะ status ของการ์ดในเกมนะคะ ก็คือ Max HP 23.1% แล้วก็บวก VIT นะคะ 82.5 หน่วยค่ะ หลายๆ คนอาจจะมีความรู้สึกว่า เอ๊ะ ไม่เห็นเด็ดเลยนะ แต่ว่าช้าก่อนค่ะ ที่เด็ดจริงๆ ก็คือสิทธิพิเศษของรายการประมูลนี้มันคือ การเลือกสิทธิประโยชน์ดังต่อไปนี้ค่ะ 1 ข้อนะคะ 1. การย้ายเซิร์ฟชั่วคราว 30 วันในระหว่างวันที่ 30 มิถุนายนถึง 31 ธันวาคมค่ะ หรือ 2 การย้ายเซิร์ฟถาวรค่ะ ซึ่งจะมีเงื่อนไขว่าต้องเป็นเซิร์ฟเวอร์ที่เกิดห่างจากเซิร์ฟเวอร์หลักปัจจุบันของตัวเองไม่เกิน 365 วันนะคะ โดยการย้ายเซิร์ฟชั่วคราวเนี่ยสามารถดำเนินการได้เลย ส่วนการย้ายเซิร์ฟถาวรนะคะ เมื่อฟังก์ชันการย้ายเซิร์ฟถาวรมาถึงเนี่ย ผู้ที่ชนะการประมูลนะคะ จะเป็นผู้เล่นคนแรกของเกมที่ได้ทำการย้ายเซิร์ฟเวอร์ค่ะ น่าสนใจมากๆสำหรับรายการที่ 5 นะคะ โดยผู้ที่ชนะประมูลแต่ละรายการนะคะ สามารถแจกโอดินให้คนทั้งเซิร์ฟเวอร์ 1,000 โอดินด้วยค่ะ สามารถระบุข้อความในประกาศและจดหมายเองด้วยนะคะ แถมยังมีการแจกเหรียญกิลให้คนทั้งกิลด้วยคนละ 200 เหรียญค่ะ ส่วนรายละเอียดไอเทมประมูลอื่นๆนะคะ สามารถดูได้ที่เว็บไซต์หลักของ ROX เลยค่ะ ส่วนที่ 3 นะคะ ส่วนสุดท้ายค่ะก็คือ meeting พบปะทีมงานวางแผนในช่วงค่ำของวันที่ 22 นะคะ ในงานค่ะจะได้พบกับแขกเซอร์ไพรส์นะคะ มีการไลฟ์สุ่มจับของรางวัลใหญ่ให้ผู้ที่ไม่ได้เข้าร่วมงานได้รับชมกันด้วยค่ะ และมีการพูดคุยเปิดเผยเวอร์ชันเกมที่จะเกิดขึ้นในอนาคตด้วยเนาะ ซึ่งส่วนนี้เบิ้มคาดเดาว่าการ preview เวอร์ชันในอนาคตเนี่ยน่าจะมีการ preview คลาส 4 ให้เราเห็นด้วยค่ะ และหากระบบสืบทอดสัตว์เลี้ยงยังไม่เข้าเนี่ยก็อาจจะมีการ preview ระบบสืบทอดสัตว์เลี้ยงมาให้เห็นอีกด้วย และสุดท้ายวันที่ 30 GVG ข้ามเซิร์ฟค่ะ แถมยังมีกิจกรรมไม่ระบุวันที่เป็นกิจกรรมชุมชน ปาร์ตี้ hangout ออฟไลน์มาอีกด้วยนะคะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยประเด็นที่ทุกคนน่าจะจับตามองอีกหนึ่งประเด็นเลยนะคะ น่าจะเป็น preview ในหน้าเว็บไซต์ค่ะ ในเรื่องของการปรับสมดุลคลาสนะคะ ซึ่งทีมงานนะคะเตรียมจะนำเรื่องสมดุลคลาสเนี่ยมาพูดคุยกับเจ้านุชผู้เล่นในอีเวนต์ onsite ด้วยนะคะก็ประมาณนี้นะคะสำหรับรายละเอียดของกิจกรรมการเฉลิมฉลองครบรอบ 3 ปีในทั้งเดือนมิถุนายนนี้ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกิจกรรมเยอะมากเลยใช่ไหม อย่าลืมเตรียมตัวเตรียมใจเตรียมตังเตรียมหัวไว้ด้วยนะคะ เพราะว่าน่าจะได้ใช้งานกันเยอะเลยค่ะในกิจกรรมของเดือนมิถุนายนนี้ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ